ปลายปีแบบนี้หลายคนอาจเผลอเช็คตัวเลขบ่อยกว่าปกติ ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดผู้ติดตาม หรือแม้แต่ยอดคนที่ยังอยู่กับเรา ทั้งที่จริงๆแล้ว ตัวเลขพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจจะตัดสินใคร แต่เราเผลอให้มันพูดแทนความรู้สึกของเรา โดยไม่รู้ตัว EP แรกของ The Jolly Online Season 2 เราไม่ได้จะสอนให้คุณเก่งโซเชียลนะคะ ไม่ได้จะบอกสูตรให้โตไว และไม่ได้จะชวนคุณแข่งกับใคร เราแค่อยากชวนคุณมานั่งอยู่กับโลกออนไลน์ แบบที่ไม่ต้องเผลอใช้ตัวเลขเป็นคำตัดสินคุณค่าในตัวเอง เพราะหลายครั้งสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย ไม่ใช่ออนไลน์ค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าตัวเลขเหล่านั้นกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับเรา ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดการมองเห็น ถ้ามองแบบตรงไปตรงมานะคะ มันคือสัญญาณการตอบสนอง ไม่ใช่คำวิจารณ์ ไม่ใช่คำพิพากษา และไม่ใช่การประเมินตัวตน แต่ปัญหาก็คือ มนุษย์เราไม่ได้รับข้อมูลแบบเป็นกลางเสมอไปค่ะ เราแปลตัวเลขเหล่านี้เป็นภาษาใจโดยอัตโนมัติว่า คนไม่เห็น เท่ากับเราไม่สำคัญ คนไม่กด แปลว่าเราไม่ดีพอ คนไม่ตอบ เท่ากับเราอาจจะพูดอะไรพลาดไปหรือเปล่า ทั้งที่จริงๆแล้ว มันอาจแค่ยังไม่ถึงจังหวะ ยังไม่อยู่ในช่วงเวลา หรือยังไม่ไปอยู่ตรงหน้าของระบบ เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างลงไปในออนไลน์ แล้วเผลอรอดูยอด มันไม่ได้เกี่ยวกับความหลงตัวเองอย่างเดียวนะคะ ในชีวิตจริง มนุษย์เราใช้การตอบสนองเป็นสัญญาณพื้นฐานว่า การสื่อสารนั้นถูกส่งไปถึงอีกฝ่ายแล้ว ออนไลน์ก็ทำงานแบบเดียวกันค่ะ ตัวเลขกลายเป็นตัวแทนของคำว่า มีคนรับสารนี้แล้ว เพราะฉะนั้น การเผลอโหยหา engagement หรือการตอบสนอง ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือปฏิกิริยาปกติของคนที่กำลังพยายามสื่อสารกับโลก ออนไลน์ไม่เคยบอกเราว่า วันนี้คนที่เห็นโพสต์กำลังเหนื่อยแค่ไหน เลื่อนผ่านอะไรมาทั้งวัน หรือไม่มีแรงพอจะกดอะไรเลย แต่ความเงียบเหล่านั้นกลับถูกเราเอามาผูกกับตัวเอง และตรงนี้แหละค่ะ ที่ออนไลน์เริ่มทำให้เราเจ็บ ไม่ใช่เพราะมันใจร้าย แต่เพราะเราฟังมันในฐานะคำตัดสิน แทนที่จะฟังมันในฐานะข้อมูล ตัวเลขคือข้อมูลของระบบ ไม่ใช่คำอธิบายตัวตนของเรา ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณตั้งใจสื่อไปไม่ถึงใครมากนัก มันก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่มีค่านะคะ หรือว่าคุณไม่มีความหมาย มันก็แค่ยังไปไม่ถึง เราไม่จำเป็นต้องเลิกดูตัวเลข และเราก็ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่อาจลองเปลี่ยนบทบาทของมันจากสิ่งที่บอกว่าเราเป็นใคร เป็นสิ่งที่บอกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง ไม่ต้องมากกว่านั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแผ่ว เพราะตัวเลขมันไม่เป็นใจ อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอค่ะ คุณแค่เป็นมนุษย์ที่เผลอเอาความรู้สึกไปวางไว้ในที่ที่มันดังเกินไป ใน EP ต่อไปเราจะมาคุยกันว่าอัลกอริทึมรู้จักเราดีกว่าเพื่อนเราจริงไหม แต่ตอนนี้แค่อยากชวนคุณวางตัวเลขลงสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาฟังเสียงของตัวเราเองบ้าง นี่คือ The Jolly Online Season 2 เพราะการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล ไม่ควรต้องแลกกับการหลงทางในใจตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย